เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชนี พันปีหลวงในรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ทรงสละเวลาเพื่อพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรือง และในฐานะทรงเป็นแม่ตัวอย่างทางการได้กำหนดวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาต่อประสบนิกรชาวไทยของศูนย์พัฒนา เด็กเล็กบ้านปทุมวาปีได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันแม่แห่งชาติจึงได้จัดโครงการวันแม่แห่งชาติณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปทุมวาปีขึ้นในวันอังคารที่ 11 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2563 โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ 1. เพื่อจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 2. เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปทุมวาปี ได้เห็นความสำคัญของแม่และลึกถึงพระคุณแม่รวมทั้งได้มีโอกาสในการร่วมกันแสดงความกตัญญูกตเวที ด้วย การเทิดทูนพระคุณแม่ 3. เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้นอกชั้นเรียนให้กับเด็กเรียนรู้ด้วยการกระทำ 4. เพื่อเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างครอบครัวชุมชนสถานศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพ การจัดงานวันแม่แห่งชาติในครั้งนี้มีเด็กเข้าร่วมโครงการจำนวน 40 คน ผู้ปกครองจำนวน 40 คน คณะกรรมการตลอดจนถึงแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานโดยจัดกิจกรรมต่างๆดังนี้ 1. การแสดงเด็กระดับชั้นเด็กเล็ก 1 2 2. การแสดงความกตัญญูต่อแม่ 3. การวางภาพวาดภาพระบายสี ภาพการ์ดวันแม่เป็นต้น ด้านงบประมาณได้รับการจัดสรรอุดหนุนงบประมาณจากเงินบริจาคจากสถานีวิทยุโทรคมนาคมภูผาเหล็กอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครจำนวน 1,000 บาทและได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเด็กตลอดจนถึงคณะกรรมการฝ่ายต่างๆเป็นอย่างดีจึงขอขอบคุณท่านมา เป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและเปิดงานวันแม่แห่งชาติของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปทุมวาปีประจำปีพุทธศักราช 2563 ในลำดับต่อไปขอบคุณครับผม
เรียนคณะกรรมการจัด งานวันแม่แห่งชาติศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปทุมวาปี ผู้ปกครองเด็กนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมรู้สึก ดี เป็นอย่างยิ่งที่ ได้มาเป็นเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด งานวันแม่แห่งชาติศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปทุมวาปีประจำปีพ.ศ. 2563 ในครั้งนี้ จากคำกล่าวรายงาน ทำให้ทราบถึงความร่วมมือและความตั้งใจของทุกฝ่ายที่ได้ เห็นความสำคัญ และพระคุณของแม่ และ ทำกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ รัชกาลที่ 9 และ ที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อให้เด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปทุมวาปี ได้แสดงความจงรักตระหนักเวทีต่อผู้มีพระคุณซึ่งถ้าเด็ก มีความตระหนัก เวทีเด็กก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นพลังคำขวัญในการพัฒนา ประเทศชาติต่อไปในอนาคต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรง พระ กรุณาโปรดเกล้าและพระราชทานคำขวัญ วันแม่แห่งชาติไว้ว่ารักเอ๋ยรักลูกแม่ จึงปลูกคุณธรรมให้รักษา ลดความรักความดี มีเมตตา ลูกเติบใหญ่แทนพระคุณค่าของแผ่นดิน ก็ขอให้ทุกท่านน้อมนำ ไป ประพฤติ ปฏิบัติ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านคณะ กรรมการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปทุมวาปี คณะ ผู้บริหารคณะช่าง ผู้ออกแบบงานคณะทำงานตลอดจนทุกท่านทุกฝ่ายที่ให้ คำปรึกษาให้การช่วยเหลือสนับสนุน ที่ทำให้การดำเนินงาน ในวันนี้สำเร็จลุล่วง ด้วยดี ในโอกาสนี้กับผม ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลในโลกตลอดจน พระบารมีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 โปรด บันดลบันดาลให้เด็กและผู้ปกครองทุกคนตลอดจนที่เกี่ยวข้องประสบแต่ความสุข ความเจริญ ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดงานวันแม่แห่งชาติศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านปทุมวาปีประจำปีพ.ศ. 2563 บัดนี้
ณวาระอันเป็นสุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษานี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตนำประสงค์นิกรณสถานที่ชุมนุมแห่งนี้ กับบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ทุกคนกล่าวตาม ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม เริ่มใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจัด ตั้งแถวนะครับตั้งแถว เอาแถวตอนก็ได้ครับเอาสัก3แถวเนาะ3แถวพอไหมอีกแถวหนึ่งครับพี่สงด้านหน้าครับอีกแถวหนึ่งนะครับณวาระอันเป็น สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษานี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตนำประสงค์นิกรณสถานที่ชุมนุมแห่งนี้กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้านะครับข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยจงรักภักดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และ อานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงทรงพระเจริญ สิริสวัสดิ์นิรันดร์ ทั้งพร้อมจตุ ทิพพรชัย
ไลฟ์สดครับ
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล เกิดไกลในทิศ สานุทิศ ทรงสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า
ย้ำมือครับเดี๋ยวผมมานี่ครับ
เราประสบนิกร ตราบนิรันดร์การเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเรียนเชิญท่านนายก ทุกท่านนะคะ หันหน้ามาด้าน หันหลังมาให้ท่านพระราชินีและหันหน้าออกไปด้านนอกนะคะค่ะ เพื่อความสวยงามเรียบร้อย เก้าอี้ไหมคะ ขอถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวท่านนายกจะไอ้นั่น นั่งได้ไหมคะนั่งหรือว่านั่งเก้าอี้เชิญค่ะ เพื่อความสวยงามเรียบร้อย นั่ง เชิญค่ะเชิญค่ะ ท่านประธานพ่อหนูดีเชิญค่ะด้านนี้นะคะ พ่อหนูดีเชิญค่ะ อ๋อนั่งฝั่งนี้ก็ได้ ค่ะ
ไปหาเมียแล้วไปหาเมีย
เรียนเชิญท่านประธาน
โน
บริหารศูนย์ เอาไปนั่งข้างบนนะ นั่งตรงนี้นะคะ นั่งตรงนี้เลยค่ะ หนูดีมาด้วยก็ได้เรียนเชิญค่ะ โอเคค่ะ ยิ้มหวานๆนะคะ1 2 3นั่งเลยค่ะ
ไปแล้ว เรา
โอเค ตอนนี้ขอท่านนายกคะเชิญค่ะแต่ว่า
เอาจดวันไหนจ้าย
เรียนเชิญนั่งด้านข้างอย่าเพิ่งออกไปนะคะ เรียนเชิญท่านนายก จุด เทียนถวายพระพรชัยแล้วก็เปิดกลวยแล้วค่อยลงนามถวายพระพรอันดับแรกท่านนายกรีบก็เลยลงการตัดตอนแป๊บนึงนะคะเรียนเชิญนะคะนั่ง ยังไม่เสร็จนะคะขออนุญาตสักครู่ นะคะ เรียนเชิญค่ะ ทุกคนพนมมือนะคะ ใช่ ค่ะเรียนเชิญท่านนายกกล่าวให้โอวาท
ครับ
เอามือลงนะคะ
ขอขอบคุณผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ลูกๆหลานๆเด็กๆของเราที่มาร่วมในวันนี้ครับวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ ของสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จิตพระพันปีหลวงครับ คือผมจะขอเกริ่นๆไว้นำเรียนว่า อนาคตต่อไปศูนย์เด็กเล็กบ้านปทุมวาปีได้จัดตั้งถูกต้องตามกฎหมายแล้วเพราะว่าทางกรมได้แจ้งมาว่า ศูนย์ปทุมวาปีเป็นศูนย์ที่ถูกต้องตามกฎหมายที่แรกใช้งบประมาณเทศบาลประคับประคองมา5 ปีถึง6 ปีที่ผมได้เอางบประมาณเทศบาล ลงมาสู่ ศูนย์เด็กเล็ก ปทุมวาปีของเราสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่ ใช้งบเทศบาลไม่ได้ใช้งบกับ กรม วันนี้ได้ส่งเรื่องเข้ากรมกรมก็อนุมัติมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วจะ ขออาคารแล้วก็ขอพลกรของครูมาช่วยสอนถ้าเด็ก มากเกินไปก็ต้องได้รับเพราะว่าจะถ่ายโอนมาทางเป็นทางการหรือเทศบาลจะจัด จ้างภารกิจในพื้นที่ของเราเข้ามาช่วยก็เป็นไปได้ลักษณะที่ผมวางแนวคิดไว้ว่าอนาคตปี2 ปี ผมจะของบประมาณสร้างศูนย์อาคารขนาดใหญ่6 ล้านหรือ7 ล้าน คิดว่าจุดนี้มันคับแคบเกินไปคิดว่าจะย้ายศูนย์ไม่รู้ว่าจะ ไปอยู่จุดไหนกันแน่เพราะว่าผมไปติดต่อกับศูนย์อยู่ที่ราชพัสดุตำรวจเขาก็ไม่ให้ ก็เลยมองเห็นว่า ตะโกนผมไปปรึกษากับท่านนายอำเภอแล้วก็ท้องถิ่นแล้วก็ผู้กำกับ อำเภอเขาบอกว่าให้ไม่ได้เพราะว่าต่อไป ตำรวจจะได้ขึ้นตรงกับเทศบาลเขาจะได้ไปตั้งป้อมยามอยู่ที่ราชพัสดุทางออกเขาก็เลยไม่ให้ จะขึ้นตรงกับเทศบาลทีนี้ผมก็มองเห็นว่าบ้านชายทองเป็นแหล่งที่ เด็กพระราชินีท่าน เอาครั้งแรกที่บ้านชายทองก็เลย ยกเลิกไปแล้วก็เพราะว่าสถานการณ์เราไม่พร้อม วันนี้ เทศบาลเราคงพร้อมถ้าไปอยู่บ้านชายทอง ปทุมวาปี หนองม่วงก็จะยุบรวมเพราะว่าเขาให้ยุบอยู่แล้วแล้วก็จะดึงวอกแกใหญ่วอกแกน้อยเข้ามาสายนั้นแล้วก็ทำจิ้วทาวัดปทุม ทรายทองเป็นศูนย์กลาง เราเอารถรับส่งลูกหลานเราอ้อมไปอ้อมแต่ละสายเข้าไปลงอยู่ที่บ้านทรายทองผมคิดว่าจะดีแต่อันนี้ก็อยู่กับคณะกรรมการหรือ ทางสภาจะพิจารณาอีกทีหนึ่งเพราะว่าที่สาธารณประโยชน์มันเป็นสาธารณประโยชน์ของเทศบาลปทุมวาปีไม่ได้ขอลักษณะเราสร้างได้เลยเพราะว่าที่ดินมันมากเราจะมีสาธารณะ ให้เด็กลูกหลานเราเล่น ที่พัก สถานที่กว้างแล้วก็มีสนามกีฬาด้วยลักษณะอย่างนี้ผมก็มองว่า อาจเป็นไปได้ที่เราจะไปอยู่จุดนั้น เพราะว่าบ้านหนองม่วงไปประเมินมันไม่ผ่าน เพราะว่าเขาไม่ให้มันไม่ผ่าน เขาบอกว่าเอาลูกเอาหลานมาขังเหมือนขังหมู เพราะว่ามันคับมันแคบ เอากำแพงอ้อมหมดแล้วหลานจะไปเล่นที่ไหน ลูกเราจะไปเล่นที่ไหน อากาศก็ไม่ปลอดโปร่ง เขาพูดกับผม ผมก็เลยได้ความคิดว่าเรารวมศูนย์บ้านไชทอง คิดว่าจะดีในจุดนี้ เพราะว่าลูกพ่อแม่ผู้ปกครองก็อาจจะไม่ไปส่ง เพราะว่าผมจะใช้รถ อ้อม ปทุมวาปีท่าวัดทำจิ้วแล้วก็ทางโน้นก็อ้อมไป บ่อแกน้อยบ่อแกใหญ่หนองม่วงก็มาลงที่เดียวเลย มันจะเป็นศูนย์ใหญ่ เทศบาลของเรามันมี2 เขตก็มี2 ศูนย์ผมว่าคิดว่าจะดี ลักษณะนี้ผมก็เลยบอกกล่าวกับพ่อผู้ปกครองพ่อแม่พี่น้องของเราที่มาส่งลูกหลานในวันนี้ อนาคตแต่จะย้ายหรือไม่ย้ายก็อีกทีหนึ่ง คิดว่าเป็นไปได้คือย้าย เพราะว่าสถานที่มันแคบ มันสร้างไม่ได้อาคารใหญ่มันจะเป็นลักษณะที่ว่า 6-7 ล้านมันใหญ่ใหญ่ใหญ่มากที่ผมไปดู พื้นที่เขาก่อสร้างมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยเอาความคิดนี้มาบอกเกินๆกับผู้ปกครองทุกท่าน ในจุดนี้ ก็อาจจะเตรียมตัว เพราะว่าเราจะเริ่มของงบประมาณขอพลกรครูมาร่วม แล้วก็มาสอนในจุดนี้ถ้าสร้างเสร็จก็อาจจะย้าย ถ้าสร้างไม่เสร็จก็ยังไม่ย้ายมันไม่มีที่จะเรียน เอา สองบ้าน รวมกันกับหนองม่วงนี้ก็ประมาณ100 กว่า ถ้า100 กว่าศูนย์เป็นขนาดใหญ่ในจุดนี้เรามีครูโดยเฉพาะโดยตรงมาจากกรมด้วยลักษณะอย่างนั้น ก็ขอฝากผู้ปกครองให้เข้าใจจุดการทำงานของผู้บริหารเทศบาลปทุมวาปี หวังจะมุ่งมั่นทำงานให้กับผู้ปกครองเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานของเรา ในอนาคตต่อไป ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มาร่วม ที่ไว้เทิดพระเกียรติของวันแม่แห่งชาติของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพันปีหลวงก็จุดนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ขอกราบขอบคุณท่านนายกนะคะที่เป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็ขอ ให้เด็กๆนะคะแสดงด้านหน้านะคะ ตรงนี้ลูกเชิญค่ะเชิญค่ะเด็กๆมายืนเลยคนไหนจะเต้นเพลงน่ะเดินลงมาตรงกลางตรงนี้ลูกตรงนี้ เดินมาเลยค่ะเดินมาเลยยืนเป็นแถว จะเต้นให้คุณแม่ดูคุณแม่ทั้งหลายนะคะยืน หันหน้า หันหน้ามาโอเคโอเคโอเค เชิญนะคะเด็กคนไหนจะแสดงเดินมาเลยค่ะ จ้าพร้อมหรือยังเอ่ย ก่อนแสดงพนมมือก่อนลูกอันหนึ่งสองสามพนมมือสองสามสวัสดีค่ะ ค่ะเตรียมตัวนะลูก
ขอฝนรอบนึงเลยเนาะ <laughs> ขอฝนรอบนึงแล้ว
สวยๆเลยนะคะหนึ่งสองสาม